สิ่งมีชีวิตน่าจะอยู่ในดาวฤกษ์แบบไหน แบบดวงอาทิตย์ใหญ่กว่าหรือเล็กกว่า อันนี้จาก exoplanet dot nasa dot gov เขารีวิวให้ฟังนะครับ ไปชมกันเลย สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของ The Life of Stars and the Search for Habitable Worlds ดาวฤกษ์ที่อยู่บนท้องฟ้า ดาวแบบไหนกันที่จะเป็นแคนดิเดตสำหรับสิ่งมีชีวิต ปกติเราจะมีการเรียงสเปกตรัมนะครับสำหรับน้องๆที่เคยเรียนก็คือ O B A F G K M นะครับ เรียงจากสเปกตรัมค่อนทางโซนสีน้ำเงิน สีขาว สีเหลือง สีส้ม สีแดงนะดวงอาทิตย์เราเป็นดาวฤกษ์สีเหลืองเนาะ เป็นจัดอยู่ในกลุ่มพิเศษที่สุดก็คือเป็น ideal lifespan brightness and temperature คือกลางๆกำลังดีนั่นแหละแปลง่ายๆนะ แล้วก็ดาวฤกษ์ที่จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็จะอยู่ในระยะสั้นๆ เท่านั้นเองก็ดูจากแผนภาพเนาะจากเอ่อจากบริเวณดาวฤกษ์ของเราเนี่ยไปยังโลกเห็นไหมว่าโลกเราเนี่ยอยู่บริเวณสีเขียวๆกับจุดดำๆเนี่ยก็คือเป็นบริเวณที่อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมแถบสีเขียวแห่งสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็คือมีแค่บริเวณตรงนั้นเอง โลกเราก็อยู่ในจุดนั้นนะครับอ่าโอกาสที่ดาวฤกษ์จะไม่ได้มีอายุมากเกินไป หรืออายุน้อยเกินไปนะอันนี้อายุประมาณหนึ่งหมื่นล้านปีเนาะซึ่งนานเพียงพอที่จะมีสิ่งมีชีวิตนะครับ แล้วก็ภาพของดาวฤกษ์กลุ่มนี้ก็มีประมาณไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่บนท้องฟ้าประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะแต่ว่าดาวฤกษ์กลุ่มนี้ก็จะเป็นแคนดิเดตในการหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะนะครับสเปกตรัม G ต่อไปคือสเปกตรัม K ก็คืออย่างเช่น Kepler สี่สี่สองเนาะอยู่ในกลุ่มดาวพินนะครับห่างออกไปประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแสง อันนี้อายุเขาจะนานกว่าดวงอาทิตย์ประมาณสี่อ่า สี่สิบ สี่สิบพันล้านก็คือ สี่หมื่น ล้านปีนะครับ ซึ่งอาจจะมีอายุค่อนข้างนานกว่าดวงอาทิตย์ซะอีกนะสำหรับเคปเลอร์สี่สี่สองนะเอ่อแต่ว่าดาวเคราะห์ที่จะมีโอกาสมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยมันจะต้องใกล้กว่าเอ่อวงโคจรของโลกเนาะเพราะว่าดาวฤกษ์เขาหลอดไฟมันเป็นหลอดไฟดวงเล็กอะไม่ได้สว่างเท่าไหร่ก็ต้องอยู่ประมาณวงโคจรดาวศุกร์เมื่อเทียบกับเราเนาะต่อไปก็คือ TRAPPIST วัน ซึ่งเป็นดาวฤกษ์สเปกตรัมเอ่อ M นะครับซึ่งเป็นมืดที่สุดเลยเนาะแต่เป็นดาวฤกษ์ส่วนใหญ่บนท้องฟ้าที่ค้นพบในปัจจุบันเนาะประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะอายุนานมากๆเลยประมาณ สี่ ล้านล้านปีเนาะพูดง่ายๆคือตั้งแต่เกิดเอกภพมาเกิดจักรวาลขึ้นมาเนี่ยไอ้ดาวฤกษ์เนี้ยเกิดมาก็คือยังไม่เคยตายเลยอยู่นานมากๆเลยทีเดียว ทีเนี้ยในขณะเดียวกันก็คือถ้าเกิดเป็นดาวฤกษ์มวลมากอย่างเช่น O B A F สี่ดวงข้างบนนี้เนาะมันเป็นดาวฤกษ์ที่อาจจะมีอายุสั้นกว่าเนาะจำนวนน้อยกว่าแล้วก็บริเวณที่จะมีสิ่งมีชีวิตก็คือ อาจจะกว้างกว่าก็จริงแต่ว่าเป็นบริเวณที่ที่ใช้เวลาแป๊บเดียว ยกตัวอย่างเช่นดาวดวงบนสุดเนี่ยมีอายุขัยแค่ สิบ ล้านปีเท่านั้นเอง คือสมมุติว่าถ้าเราเป็นอะมีบาแล้วกำลังพัฒนาตัวเองไปคือยังไม่ทันไปเป็นลิงเลยนะ ก็คือตายก่อนดาวฤกษ์ระเบิดตายก่อนนะ สำหรับ โอ บี เอ เนี่ยคือตายง่ายมากเอ่อ O เนี่ยอย่างเช่นดาวเซตาโอฟิยูคายก็คือเป็นกลุ่มดาวคนแบกอ่ะคนแบกงูนะครับแคปปาแอนโดรเมดาในสเปกตรัม B นะดวงที่สองก็เป็นในกลุ่มดาวแอนโดรเมดาฟอร์มาโฮลก็คือเป็นดาวในสเปกตรัม A นะก็คือเป็นดาวในกลุ่มดาวปลาทางใต้นั่นเองเนาะ อันนี้เนาะ อันนี้ต่อไปก็คือเป็นเอ่อไททาวินเนาะเออไม่ใช่ไทเทเนียมนะอันนี้อยู่ในกลุ่มดาวแอนโดรเมดาเนาะก็เป็นสเปกตรัม F อันนี้ใหญ่กว่าโลกเรานิดนึงอันนี้อาจจะพอมีลุ้นสิ่งมีชีวิตเนาะอ่ะ ก็รอดูกันอีกทีนึงเนาะสเปกตรัมที่จะมีสิ่งมีชีวิตก็ต้องเป็นสี่อันข้างล่างนี่แหละครับ ดาวฤกษ์เนี่ยปกติก่อกำเนิดแบบรูปนี้ก็คือเกิดมาในเมฆแล้วก็เกิดจากฝุ่นควันใจกลางรวมเป็นดาวฤกษ์แล้วฝุ่นฝุ่นควันรอบๆประมาณราวๆ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ก็ฟอร์มตัวกลายเป็นดาวเคราะห์นะครับแต่ทีเนี้ยจุดจบของดาวฤกษ์ถ้าเป็นดาวฤกษ์ที่มวลน้อยเนี่ยก็อาจจะยังไม่ทันตายเนาะอาจจะอยู่ได้นานกว่านั้นเอ่อเมื่อมันแก่มากๆเนี่ยดาวฤกษ์ก็จะเอ่อกลายเป็นสีแดงเนาะแล้วก็พยายามยุบตัวลง บริเวณใจกลางแต่ว่าแรงโน้มถ่วงมันอาจจะยังไม่พอสำหรับดาวฤกษ์วงเล็กๆแบบนี้เนาะมันก็เลยทำให้แรงโน้มถ่วงไม่พอทำให้กลุ่มแก๊สมันระเบิดขยายออกไปเกิดแรง interaction นะเป็น counteract กัน counteraction กันทำให้เกิด ดาวมันขยายออกไปจากดาวที่เป็นสเปกตรัมสีเหลืองเนาะแต่ทีนี้พลังงานมันกระจายขึ้นเพราะว่าวงกลมมันใหญ่ขึ้นทรงกลมใหญ่ขึ้นมันก็เลยเลื่อนไปเป็นสีส้มสีแดงนั่นเองกลายเป็นดาวยักษ์แดงดาวยักษ์ใหญ่ บางดวงที่เป็นมวลมากๆก็ turn ระเบิดเลยจ้ากลายเป็นซูเปอร์โนวากันเลยทีเดียว นะทีนี้ก็สำหรับ candidate ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็คงต้องเป็นดาวในสเปกตรัม F G K แล้วก็ M นะแต่เขาในนี้ในเว็บของ NASA เนี่ยเขารีวิวไว้ว่าสำหรับสเปกตรัม M เนี่ย อาจจะมีโอกาสยากนิดนึงสำหรับสเปกตรัม M เนื่องจากว่ามันมีการแผ่รังสีเอ็กซเรย์เนี่ยที่เยอะกว่าแบบดวงอาทิตย์ของเรา สี่ร้อย เท่าเลยเนาะเออสิ่งมีชีวิตอาจจะสร้างอยู่ไม่ได้เนาะก็ เพราะฉะนั้นก็คือสเปกตรัม G เนี่ยก็คือค่อนข้างหรูที่สุดในการมีสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ เอาละทีนี้ว่าแต่ ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะตอนนี้ก็เจอประมาณ สี่พัน ดวงเนาะปัจจัยที่จะมีสิ่งมีชีวิตก็คือไม่ว่าจะเป็นโซนการอาศัยดาวเคราะห์ต้องไม่ร้อนไปไม่เย็นไปเนาะห่างในระยะที่เหมาะสมกับดาวฤกษ์นั้นๆอันที่สองดาวฤกษ์ดวงหลักไม่ได้มีอายุสั้นเกินไปตายอย่างรวดเร็วเนาะอันที่สามก็คือมีดาวเคราะห์ โคจรรอบนะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ไอ้พวกดาวดวงเล็กๆเนี่ยก็มักจะมีดาวเคราะห์อยู่แต่ดวงใหญ่ๆบางทีอาจจะไม่มีดาวเคราะห์อันที่สี่ก็คือ habitability habitability factor เนาะก็คือดูว่าปัจจัยที่จะสามารถดำรงอยู่ได้ของสิ่งมีชีวิตเนาะซึ่งก็แล้วแต่แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในจักรวาลในเอกภพของเราเนาะซึ่งก็ไอ้พวกโซนล่างๆเนี่ยโซนเอ่อจะเรียกว่าเป็น division หนึ่ง division สองข้างบนเนาะอันนี้ division ข้างล่างเนี่ยเอ่อก็จะเป็นโอกาสที่ลุ้นสำหรับการมีสิ่งมีชีวิตนั่นเองโอเคก็วันนี้เรารีวิวให้ฟังถึงโอกาสที่ดาวฤกษ์นั้นๆจะมีสิ่งมีชีวิตนะครับแต่จริงๆมันมีปัจจัยอื่นอีกมากมายเลยหลายอย่างเนาะที่ไม่ได้กล่าวในที่นี้นะโอเคขอบคุณมากครับสวัสดี
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ